สวัสดีค่ะ จากยายสนชีวิตในฟินแลนด์หรือว่ายายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋ามาเก็บเห็ดด้วยกันกับยายสน มาค่ะเห็ดเยอะแยะเลยค่ะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า จากยายสนชีวิตในฟินแลนด์ค่ะ หรือว่ายายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋ามาเก็บเห็ดด้วยกันกับยายค่ะ เห็ดเยอะแยะเลยพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นเห็ดขาเหลืองเด้อค่ะ ก็จุ่มปุ้มจิ้มปิ้มเลย ใหญ่ๆอวบๆเลยพี่น้องจ๋า ตอนนี้เขาฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนาะ เห็ดอันนี้เขางอกแล้ว เขาเริ่มงอกตั้งแต่นู้นแหละ เห็ดอันนี้เขาจะโตช้าพี่น้อง เดือนสิงหาฝนชุบๆเขาก็เริ่มจะงอก พอเดือนกันยานี่แหละค่ะ เดือนกันยาตุลาเขาก็เริ่มโต เก็บได้ถึงนู้นแหละ จนกว่าหิมะจะถม เห็ดนี่เขาโตช้าค่ะ เขาก็จะขึ้นมาของเขาเรื่อยๆ อันไหนเขาโตไปก่อนก็แก่ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ถ้ากอใหญ่อย่างกันนี่มันจะเสียอย่างหนึ่งเนี่ยพี่น้องจ๋ามันจะขึ้นรา มาเด้อค่ะ เก็บเห็ดด้วยกันจ้า อุ้ยยายก็เดี๋ยวนะ จัดการแขนเสื้อพี่น้อง เห็ดนี่เขาจะอยู่ได้นานเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเขาติดลบก็ไม่เป็นไร ถ้าติดลบเขาก็จะเป็นเหมือนกับเราแช่แข็งเขาเอาไว้เลย แข็งก้งก้งอุณหภูมิ-3ยายก็เคยมาเก็บไปแล้วค่ะ ตอนช่วงอุณหภูมิติดลบนะอุ้ยยิ่งแต่เก็บง่าย เขาจะแข็งตัวเป็นน้ำแข็งไงค่ะ เอามีดงัดออกโยนใส่คุถังดังกล้องกล้องเลยเด็กพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้าเก็บเห็ดขาเหลืองด้วยกันกับยายสนจ้า ช่วงนี้เราจะเข้าป่ากันทุกวันค่ะพี่น้องจ๋ายายจะเข้าป่าทุกวันเก็บทุกวันเลยค่ะทำไมถึงต้องเก็บทุกวัน เก็บไปขายพี่น้อง ยายเก็บไปขายด้วย ขายไม่ได้ก็ทั้งกินทั้งแจกอย่างว่าแหละ เหมือนทุกคลิปที่บอกเลยบางคนก็ถามว่ายายเก็บทำไมทุกวันเก็บเยอะแท้ เก็บไปขาย โอ้ยอันนี้น้อยก็ยังเอาดูเนาะยายไม่จงไว้คนอื่นเลยเนาะขอโทษขออภัยค่ะ เผลอตัว มือมันเร็วไปหน่อย มาเด้อเก็บเห็ดกับยายสนพี่น้อง มาคนเดียวฉายเดี่ยว ไม่ใช่ไอ้ดอกเขาไปทำงานเมิดยายสนตกงาน ก็เลยอยู่ป่าคนเดียวเนี่ย โอ้ย เห็นไหมคะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย ยิ่งไปเจอบางป่าเด้อพี่น้องเอ้ย ขาอย่างกันเนี่ย มีแต่ขาอย่างกันนี่เลย เมื่อวานยายไปเก็บมีแต่ขาอย่างกันนี่เลยค่ะพี่น้องจ๋า ป่าเดียวกันนี่แหละ แต่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ มันอยู่คนละฝั่ง อันนี้มันจะเป็นที่ดอน เดี๋ยวไปแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตตั้งกล้องเด้อค่ะเด้อ มาเด้อพี่ๆ น้องๆ เอ้ย มาเก็บเห็ดกับยายสน บางทีกินน่ะไม่เท่าไรดอกพี่น้องเอ้ย ไอ้เก็บนี่น่ะมันๆ ดอกเด้ มันสนุก เก็บเห็ดไอ้อย่างสนุกดอกเด้พี่น้องจ๋า มันเพลินน่ะ เพลินเก็บไปเลยน่ะ โอ๊ย อันนี้เอามีดตัดเอาเถอะ มันเพลินเก็บเด้พี่น้อง ไม่ทิ้งไว้เลยแล้ว น้อยๆ นิดๆ ยายสนเอ๋ย ทิ้งไว้ก็จะขึ้นราพี่น้อง มันกอใหญ่ กันนี่ก็ตัดไปเป็นกอเลยพี่น้องนี่ อันกอนี่ กอนี่เรายายตัดเอาเป็นกอเลยนี่ ทิ้งไว้ก็ขึ้นราอีก เห็นไหม โอ้ย สวย เห็นไหมล่ะ เริ่มแล้ว เห็นไหมล่ะ เริ่มเป็นแล้วนี่ เดี๋ยวค่อยไปเอามีดตัดออกช่วงนี้ เหมือนอาพาทำ อาเอามีดตัดออกช่วงนี้ เอาตัดออกช่วงนี้ ช่วงไหนมันขาวๆ จะเป็นรา แต่ถ้าเอาไปเก็บค้างคืนไว้ก็ไม่สมควรเอาไป เดี๋ยวมันจะไปติดอันอื่น พาอันอื่นขึ้นราพี่น้อง เนี่ย อาเขาพาทำ เขาพายายทำอย่างนี้ เขาก็ตัดออกอย่างกันนี่ อุ๊ย ชนโทรศัพท์ นู่นอีกกอหนึ่งพี่น้อง มาเด้อจ้า เก็บเห็ดกับยายสนจ้า ยายไม่มีเพื่อนพี่น้องจ๋า กราบขอบพระคุณมากๆ เด้อ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาชมยายสนชีวิตในฟินแลนด์ หรือว่ายายสนไทยฟินแลนด์จ้า กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนด้วยนะคะ อุ้ย ดูตะลุกนี่ โอ้ย เหลือให้ยายไหมเนาะ ขึ้นราหมดซะละมั้งพี่น้องจ๋า หนามากก็ขึ้นราอย่างว่าแหละ อันนี้เห็นไหม บางคนเขาก็เอาไปเดี๋ยวถ้าทำเลย เอาไปตรงไหนขึ้นราก็บิทิ้งเอาอย่างกันนี่ ไม่ใช่บางคนแหละอา มาเก็บแล้วอาเอาไปหมดแบบนั้น แกก็ปาดฝั่งไหนที่ว่ามันด่างๆออก น้องสามีพามาเก็บก็น้องสามีแกเอาไป แกบอกถ้าตรงนี้มันเป็นยังขาวๆงี้ แกก็เอามีดปาดตรงนี้ทิ้ง นู้นอีกดอนหนึ่งพี่น้องจ๋า นะ เต็มไปหมด เห็นไหมคะ เดี๋ยวไปเอาดอนนู่นก่อน อุ้ย เสียงลมมาตอนระเบิด ยายตกใจพี่น้อง ยายมาคนเดียว ยายกลัวหมีไม่ใช่อะไรดอก เสียงแปลกๆก็ตกใจวับคือกันแหละ ออกมาห่างจากบ้าน 6 กิโลค่ะ วันนี้คุณตาเข้าเมือง เขาเอามาทิ้งยายไว้ในป่าคนเดียวเนี่ย เขากลับจากเมืองเขาถึงจะแวะมารับ ก็เลยอยู่ป่าคนเดียว ห่อข้าวห่อน้ำมากินนู่นแล้วพี่น้องจ๋า เพราะว่าไม่รู้ว่าตาจะกลับตอนไหนเนาะ เอ้า มือเดียว เดี๋ยวไปเอาอีกดอนนู้นก่อนพี่น้องจ๋า นี่ก็อีกดอนหนึ่งพี่น้อง อย่างมากมีแต่เห็ดพี่น้องเอ๋ย ช่วงนี้ช่วงเห็ดขาเหลืองเนาะพี่น้องจ๋า ช่วงเห็ดผึ้งก็โอ้ยสนุกพี่น้องจ๋า ช่วงนั้นยายก็ ไหนจะเห็ดผึ้งไหนจะบลูเบอร์รี่ แยกร่างแทบไม่ไหวเลยพี่น้อง พี่ๆน้องๆอยากชมเก็บเห็ดผึ้งก็เข้าไปดูได้เด้อค่ะเด้อ ยายสนได้ทำคลิปไว้ให้อยู่ค่ะ อยากชมเจาะน้ำแข็ง เจาะน้ำแข็งตกปลาก็มีค่ะพี่น้องค่ะ ปลามันอยู่ใต้น้ำแข็งก็มีค่ะ ยายไปทำคลิปไว้ให้แล้วค่ะ เข้าไปดูได้เด้อค่ะเด้อ แล้วก็คลิปที่ว่าเอากระชังนะพี่น้องจ๋า เอากระชังไปโยนไว้ในแม่น้ำน่ะ ปลาบ้านนี้หลายหลายพี่น้อง แค่เอากระชังไปโยนไว้เฉยๆ ตอนเช้าไปยกยังไง ปลามันคือเข้ากระชังเฉยน่ะ แม่น้ำกว้างทั้งกว้างน่ะ แค่ไปโยนไว้เฉยๆน่ะพี่น้องจ๋า ปลาเขาเยอะมากค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็มีอีกอันนึงพี่น้องจ๋า เป็นคลองน้ำเหมือนบ้านเราน่ะ คลองน้ำเหมือนบ้านเราในทุ่งนาน่ะ ยายเอากระชังไปวางไว้ แล้วยายก็เอากิ่งไม้ไปตีน้ำ ปลามันกลัวน้ำ เอ้ย ปลามันกลัวไม้ยาย มันก็วิ่งไปเข้ากระชังยายก็มีค่ะพี่น้องจ๋า หาดูได้เด้อค่ะเด้อ คลิปของยายสนชีวิตในฟินแลนด์ ยายสนไทยฟินแลนด์นี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า เข้าไปดูได้ค่ะ ไม่ใช่มีแต่คลิปเก็บเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศหลายๆบรรยากาศค่ะ เล่นสเก็ตสกี ตักหิมะอะไรกันอย่างนั้นก็มีค่ะพี่น้องค่ะ ก็ฝากด้วยค่ะ เห็ดก็หลายพี่น้อง นี่นะ อุ้ย อย่างมาก เก็บมันเก็บเพลินไปเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวไปกองไว้ เดี๋ยวค่อยมาเก็บเอา มันงามๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ๋ย กำลังโทมเลยตอนนี้ เก็บก่อนที่หิมะจะตกเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวไม่ได้กิน เสียเปรียบหิมะ ทำไมถึงว่าเสียเปรียบหิมะ เมื่อปีก่อนเนาะ ปีกายนี่ไม่ถม ปีก่อนนู่นจักยังไงมาถึงป่าพี่น้องเอ้ย กลางเดือนตุลา หิมะตกแม่พี่น้อง นึกว่าแต่มันจะละลาย ตกแล้วจะละลายที่ไหนได้ มันไม่ละลายนะพี่น้องจ๋า ถมเห็ดยายหมด ยายเลยไม่ได้กินเห็ดปีนั้น นี่แหละถึงว่าหนาวก็ออกมาเก็บ ขายก็ได้ตังค์ ไม่ได้ขายก็ได้กินแหละพี่น้อง อุ้ย นี่นะ เดี๋ยวค่อยไปเลือกเอาเนี่ย กองไว้ก่อน เดี๋ยวเอากองไว้ก่อนเนาะ โทษค่ะ ขยับกล้องเร็วไปหน่อย หันซ้ายหันขวาอยู่ในตะลุกนี่แหละพี่น้อง มันอยู่ในนี่แหละ ดูยายนั่งทับเห็ดจนแบน ขอโทษขออภัยเด้อพี่เห็ดเอ้ย ยายนั่งทับเห็ดแบนเลยพี่น้องจ๋า มันอยู่ในตะลุกนี่เนาะ นั่งหมุนไปหมุนมา เห็ดแบนหมด อยากให้มันไปเกิดบ้านเองเนาะพี่น้อง คือจะเก็บมันกันไปเลยเนาะพี่น้องจ๋า สนุกเด้เก็บเห็ดนั่น พี่ๆน้องๆ เห็นพี่ๆน้องๆเก็บเห็ดปวกเห็ดโคนบ้านเองเนาะ โอ้ย อย่างสนุก เห็ดกอเห็ดอะไรพวกนั้น นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเอาถังก่อน เอาถังมาใส่พี่น้องจ๋า ขาเหลืองเป็นตาอร่อยเนาะพี่น้องเนาะ ไป วันนี้จะไปผัดใส่ผักกาดดองก่อนพี่น้อง คือจะอร่อย ซื้อผักกาดดองมาไว้นะ บางทีรีบๆพี่น้องจ๋า ต้มเสร็จ คั่วเสร็จยายก็ นี่แหละวุ้นเส้นละพี่น้องจ๋า ยำเลยค่ะ มันทำได้หลายเมนูเนาะ อาหารจานด่วน อาหารจานเด็ดพร้อมพี่น้อง อร่อยค่ะ ทำไมยายไม่โยนใส่ถังเลยพี่น้องจ๋าเพราะว่า ยายไม่มีเวลาเหมือนบอกทุกๆคลิปนั่นแหละ ยายเก็บเบอร์รี่ด้วย เบอร์รี่สีแดงด้วย บางทีก็ต้องไปนั่งเลือกเบอร์รี่ค่ะ อันนี้เราเก็บไปสะอาดสะอาดอย่างกันนี่ยายก็เอาตะแกรงร่อนบลูเบอร์รี่ร่อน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  แล้วทีนี้เราก็เลือกเอาฉีกเอาเด็พี่น้อง อันที่ว่าเป็นรูๆอย่างกันนี่ก็ต้องฉีกเด็พี่น้องกลัวไส้เดือนเนาะ กลัวไส้เดือนมันจะอยู่ในนั่นพี่น้องจ๋า บางทีก็มีตัวทากอะตัวทาก ตัวเล็กๆมันมุดเข้าไปอยู่ในรูในกลางนั่น ก็ต้องฉีกดูเด็พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า ค่ะคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะค่ะกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูยายสน ชีวิตในฟินแลนด์หรือว่ายายสนไทยฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะดูแลสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบาย